สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ที่แถวแถวบ้านครับบ้านเสียมครับ มื้อนี้ครับ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับน้องเจนครับ ที่ว่าจ้างทีมงานนะครับวันนี้ ก๊อตอภิรักษ์แล้วก็ ผู้หญิงผู้ใดเหรอ ปุ้ยปิยพรสว่างวงครับ พ่อค้าไม่ขายครับโอ้ยพุ่น มาคักเถอะพ่อค้าไม่ขาย ผมเลี้ยวเข้ามามาเรียกผมว่าเป็นตลาดนัดคลองถม โอ้ นี่ ลูกสาวคนสวย สวัสดีจ้าบ๊ายบายหน่อยเนอะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวพ่อไปเปิดให้เบิ้งนี่ใครว่าตกใจเจ้าของในบ้าน
ผมเบิ่งอยู่ผมเบิ่งไลฟ์เจ้าอยู่
นะ ครับนี่ ป๋าวัดคนดังนี่ครับ วีซ่าเกียงกานี่คือจอมยุทธเด้นี่ครับที่โด่งดังในโลกโซเชียลของซองธรรมนูญเห็นไหมครับนี่ เพิ่นนอนหลับนอนหลับผมไปลอยทาย
ครับครับครับ
อาทีมงานกำลังดึงสายครับตอนนี้ พ่อค้าแม่ขายนี่ประมาณแปดสิบแปดล้าน มื้อนี้หมานสู้คนครับเสียเลย โอ้ อาจารย์นักดนตรีก็มาแล้วครับ โอ้ เจ้าภาพคนสวยสวัสดีจ้า นี่ครับ เปิดตลาดไหมบ่ครับ เปิดเปิดเปิดตลาดบ่ครับนี่ จัดทุกวันอย่างนัดนัดทุกเอ้าป๋าเซียน เดี๋ยวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาให้กินถ้วยหนึ่ง สวัสดีครับ ครับโอ้ยสวัสดีครับพ่อค้าแม่ขายผุ่นหลายมากนาหลายตาเอา
มันมีงานเดียวมันมีงานเดียววันนี้ใช่ค่ะ
สัมผัส มีงานเดียวใช่ไหม วันนี้โอ้นี่ครับขอบคุณเจ้าภาพคนสวย
มีงานเดียว
วันนี้โอเคไหมครับ
ไม่ได้นอนเลยโอเคค่ะเต็มที่เลย
เต็มที่เลยเนาะ
ใช่
โอ้
ที่
กลับมือได้นี่
กลับอาทิตย์หน้า
เอออยู่ดนๆนะ
เนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนะแป๊บนึง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวค่อยมาคุยด้วย
จัดไป
มีอะไรจะคุยหลายอย่างอยู่
เออ
โอ้มีฮอดร้านอีหยังนี่ข้าวปุ้น จังแมนโมแมนร้านหยังเกาะ เดี๋ยวร้าน ลูกชิ้นพญายม โต๊ะนั่งนี่คืออีหยังนี่ โอ้นั่งกินลูกชิ้นโอ้คือดีเลยว่าเป็นร้านขายข้าวปุ้นน้ำงานนี่ก็ร้านหมึกย่างครับ เอาโปรโมทร้านค้าก่อนเมื่อนี่นี่ร้านลูกชิ้นทอด ปอเปียะครับนี่คุณแม่คุณขายโอ้มามาครับนี่ใส่กอก เง่าลาดฟาดนี่ครับใส่กอกครับใส่กอกอีสานสองบาท ปลาหมึกย่างครับนี่ครับ ผมว่าเฮากะมื้อนี้วันหยังเฮาเฮ็ดเป็นนัดมื้อนี้รถเป็นหยังอาทิตย์หน้าเฮากะเออตลาดนัดรถ คันคนสิหลายปานนี้อ๋อ ผ่านก่อนครับทางนี้
อันนั้นแม่หนู
โอเคยังเข้าไปไม่ได้แม่ไม่สะดวก <laughs> อ่ะนี่ครับหมึกย่างเฮาของเรียนก็มีครับ อ่านี่ก็ร้านค้าเป็กละสิบ นี่ ปลาเรา ผมว่าเฮาเฮ็ดเป็นตลาดนัดเป็นหยังมันเหมาะอยู่แม่นี่เนาะ เอาเอาไปสิมาผมสิพาจัด จัดขึ้นผมมามีคนมาย่างดิ แม่นบ่ครับ เนาะ มาหาเมียมันเสียมบ่จังสิมาเฮ็ดตลาดอยู่นี่ คันบ่มีลูกมีเมียจักเที่ยผมก็ได้โอ้ยอาภัพรักคนอีหยังมาตกทุกข์ได้ยากเรื่องความรัก มานี่น้ำปั้นน้ำเย็นๆครับ น้ำแข็งเย็นทุกก้อนก้อนใดบ่เย็นให้ทีบนี่ครับ แหมนี่ก็ร้านหมาล่า มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายครับเผ็ดหลายใส่หลายครับหมาล่าลิ้นชาครับ กินแล้วแล้วอย่าไปนอนกับเมียนะครับลิ้นชามันบ่รู้สึก นี่ก็หอยทอดครับพี่น้อง หมึกย่างครับ เอาเดี๋ยวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาให้ถ้วยนึงป๋าเซียนว่า
อ้าว
พอเมาแล้วๆยายต้อยกับเก้าอี้ฟาด
ธรรมนูญรู้มาธรรมนูญไม่ไม่กลัวเมียเออเมีย่เมียไม่กลัว
อานี่เว้าดีเว้าดีเว้าดีเว้ยเดี๋ยวนี้โอ้ ป๋าเซียน
นี่ครับธรรมนูญ เมียไม่กลัว
อ่ะอีกจังน้อย ตอนนี้กำลังเว้ารู้เรื่องนะครับยายต้อยว่าอีกจังน้อยนี่บ่รู้เรื่องแล้ว โอ้ยใหญ่อาหารมีไม่บ่ได้บ่เฮาคือไก่ป๋าเซียนแท้ โอนเบิดขึ้นแท้นี่ นะวันนี้ครับกับอาจารย์วิทย์กับอาจารย์ลุงอาจารย์ปอนครับ ผมซื้อตัวมาเป็นมือซาวด์ธรรมนูญนะครับอาจารย์ลุง นี่ผมจ้างงานละห้าพันบาทนะครับ วงอื่นเขาให้งานละเท่าไหร่สองพันห้า สองห้าพันบาทครับนี่จ่ายสดเลยเอาเดี๋ยวนับเงินให้ โอ้ยเอาเดี๋ยวจังนับเอาอยู่ในไร่เดี๋ยวเรื่องเงินบ่ดีบ่สะดวก ตั้งนี้ก็เป็นร้านครับนี่ลูกชิ้นทอดมีหลายแนวเอาลูกชิ้นทอดพี่ปอครับ ลูกชิ้นใหม่เด้งดึง เคี้ยวนานนานกลืนไม่ได้นี่ครับลูกชิ้นพี่ปอครับ ครับลูกชิ้นนัวครับนัวอร่อยดีมีรสเปรี้ยวนิดหน่อย น้ำจิ้มกลิ่นหอมรสหวานรับประทานได้สิบนาทีนาทีที่สิบห้าบูด ครับ นี่ก็ร้านค้าครับ บ่เคยมีซองไหนครับมาทายพ่อค้าไม่ขายแนวนี้ครับนี่ซองธรรมนูญทายครับนี่ อ่า หมาล่าครับนี่กินลิ้นชากินแล้วอย่าไปนอนกับเมียทันทีนะครับ ต้องรอให้ลิ้นหายชาก่อนถึงจะได้รู้สึกครับรับรสได้ นี่ก็ร้านป๋าวัดคนเดิมเจ้าเก่าครับจอมยุทธ
ครับเด้ออยู่ข้างตู้นี่
ครับข้างตู้ โอ้ นี่ก็เหมาะเลยครับข้างตู้เลยป๋า ลูกชิ้นก็ฟังพุ่นเฮาโอ้เดี๋ยวยางไปฟังพุ่นก่อนเพิ่นสิน้อยใจ เอาระบบไฟแสงสีเราเช็คความพร้อมเลยครับ ทีมงานอาจารย์ อาจารย์นักดนตรีมาแล้วนะครับ ทีมงานเตรียมความพร้อมเลยครับนี่ครับพ่อค้าแม่ขายครับ มีร้านของเล่นนะครับ ร้านระบายสีลูกชิ้นทอดครับนี่ เอื้อยคนสวยคนโอ้นี่เฮ็ดโต๊ะไว้ให้นั่งพร้อมกินกับแกล้ม นี่ครับเชิญเชิญครับมื้อแลง พบพอกันครับนี่ อ่ะคนพ่อค้าแม่ขายสปริงบอร์ดครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องครับมื้อแลงพ้อกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ